สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สนามหลวงตอนกลางคืนนะครับ วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 นะครับ ทุกคนเรามาชมกันต่อนะครับผมตอนนี้ ผู้คนมาเยอะมากครับผม ทุกคนมาชมงาน KAWS:HOLIDAY THAILAND นะครับมาทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปชมภาพบรรยากาศด้านในกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้ 1 ทุ่มนะครับ ผู้คนก็เดินทางมาชมเยอะเลยครับผม นี่ครับ งานก็มีตั้งแต่วันที่ 13 หาวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ เรามาดูภาพบรรยากาศตอนกลางคืนกันครับผมว่าจะ สวยงามขนาดไหนนะครับผมเมื่อตอนกลางวันศูนย์ก็ พาทุกคนมาเก็บภาพบรรยากาศแล้วนะครับผมก็ถือว่าสวยมากๆนะ ครับ งานเข้าชมฟรีนะครับผมนี่ข้อมูล นะครับวันที่เวลาเปิด ให้เข้าชมนะครับผม นี่ครับ ข้อมูลต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับผม มา เข้าไปในงานเลยครับ นี่ผู้คนมาเยอะมาก ดูครับ background ด้านหลังนะครับผม วัดพระแก้ว นี่ครับ สวยจริงทุกคน ดูครับผม ผู้คนก็มาเยอะครับ ทุกคนตอนกลางคืนนี้สวยมากๆทุกคนมองเห็น วัดพระแก้วได้อย่างสวยงามแล้วก็ พระบรมมหาราชวัง สวยมาก นี่ครับ สวยจริงๆนี่คือโมเดลนะครับผม ที่สูง 18 เมตรนะครับ ว้าวผู้คนมาเยอะครับผมทั้งคนไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาติครับ ดูด้านหลังสิครับผมวัดพระแก้ว สวยมาก
ไปเลยกูอยู่สนามหลวงเนี่ย
โชคดีครับผม ตอนเย็นตอนกลางคืนฝนไม่ตกครับ สว่างมากทุกคนแสงไฟแบบ ส่องเข้าแบบจุดนี้เลยทุกคนจุดที่ศูนย์ยืนอยู่นะครับผม ก็ทำให้ภาพ ที่เราถ่ายในสวย สวยครับ โอ้โหแสงไฟแรงเกินไปทุกคนต้องหลบมุมก่อนครับผม หามุมสวยๆถ่าย ไปเดี๋ยวขึ้นไปดู ตรงจุดชมวิวกันครับผม ไปดูมุมสูงครับว่าจะสวยขนาดไหน นี่คือจุดนั่งชมเลยนะครับผม จุดนั่งชม วิวที่สวยที่สุดแล้วนะครับผมณ ท้องสนามหลวงครับ สุดยอดจริงๆทุกคน
ยังโอเคอยู่ครับ ได้สองบรรยากาศ ได้สองบรรยากาศ
วิวอย่างสวยเลยทุกคน นะครับวัดพระแก้ว สวยมากๆ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาแล้วนะครับผม ก็ถือว่าตอนกลางคืนนี้ สวยมากๆครับ สวยจริงเลยแหละนะครับผม ซึ่ง วัดพระแก้วตอนกลางคืนเขาก็เปิดไฟนะครับผม ก็เข้ากันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็สามารถเดินทางมา เที่ยวชมได้ครับผมที่สนามหลวงนะครับ วันที่ 13 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับผม ก็ มาถ่ายรูป มาเที่ยวกันได้ครับผมใครเป็นแฟนๆนะครับ โอเคทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ